สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะกับกระทะใบเดิมค่ะ วันนี้แม่ส้มจะมาทำข้าวผัดแหนมค่ะเพื่อนๆ ใส่ไข่ลงไปก่อนเลยนะคะ เป็นลำดับแรกแล้วก็เอา ตะหลิวอะยีๆไข่ให้ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่แหนมลงไปจ้า แล้วแม่ส้มก็จะใส่ผัก มีข้าวโพดอ่อนแครอทนะคะ เขาสุกยากเราก็จะใส่ไปก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ พอผัดไปให้เขาสุกดีอะค่ะ เราก็ถึงจะเอาผักที่มันสุกง่ายๆใส่ลงไป วันนี้ใส่เป็นกะหล่ำด้วยค่ะ ผักกะหล่ำเนาะ ผัดใส่ลงไปตอนนี้ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่ข้าว ข้าวแม่ส้มจะปรุงเลยนะคะเพื่อนๆ ปรุงพวกผงปรุงรส เกลือ น้ำตาล แล้วก็ ซีอิ๊วดำ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ใบต้นหอมค่ะเพื่อนๆ อันนี้วันนี้ก็จะได้เป็นข้าวผัดแหนม เพื่อนๆดูกระทะแม่ส้ม ที่แม่ส้มไม่อยากเปลี่ยนกระทะเพราะว่าเขาเนี่ยผัดแล้วเนี่ยไม่ติดกระทะเลยอ่ะ นี่ค่ะก็จะได้แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวผัดแหนมของแม่ส้มนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มทำข้าวผัดแหนมค่ะ นึกอยากกินข้าวผัดแหนมแล้วก็ คุณจีรภาเนาะบอกว่า อยากให้แม่ส้มกินพริกน้ำปลา ของแม่ค่ะ ตอนแม่ทำแม่ส้มไม่อยู่เนาะ นี่ค่ะ อันนี้พริกน้ำปลายายจุก คุณจีรภาแม่ส้มทำ กินพริกน้ำปลาแม่จุกให้ดูแล้วนะคะ ก็เลย พริกน้ำปลามันก็ต้องกินกับข้าวผัดเนาะแม่ส้มก็เลยผัดข้าวผัดแหนมเอามากินคู่กับต้นหอมเยอะๆค่ะ แล้วก็ใบผักชี แล้วก็มีแหนมมากินคู่ด้วยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ หาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันกับแม่ส้มค่ะ มายังไม่ได้ชิมเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงแต่ของแม่จุกอร่อย เพราะว่าแม่จุกเขาจะทำแบบ เปรี้ยว นะจ้า กินเยอะๆพริกน้ำปลา พริกไม่ค่อยเผ็ดเพื่อนๆ อร่อย เสียงเหมือนกระต่ายค่ะ พริกไม่ค่อยเผ็ดเพื่อนๆ มีแต่พริกค่ะ ไม่เผ็ด หมาจะหอนแล้วนะคะเพื่อนๆ รถขายของมาแล้ว กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม
เพื่อนๆครับเพื่อนๆอยากได้ไหมครับ
แม่ส้มฝากกดไลค์
ไลค์
กดแชร์
กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้ช่องกินไปกับช้อนทองด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไปสั่งซื้อได้นะครับ
<laughs>